คุณจะอ้างว่าคุณใช้สิทธิ์ทำกินอะไรต่างๆมันพิสูจน์กันทางภาพถ่ายดาวเทียมทางอากาศ ดังนั้นยากที่จะรอด นะครับต่อให้ คุณใช้ นะครับทนาย สิทธิวัฒน์เส้าหลินนะ ก็ไม่มีทางรอดนะครับผมยืนยันเลยไม่มีทางรอดเพราะว่า ขนาดกล่องดำยังมีปัญหากับโนบิตะอยู่เลย คือ ก็ถือว่าทนายความของ ของคดีนี้มีความเก่งกาจ สามารถเอาเจ้าที่รัฐเนี่ย ที่เป็นคนดำเนินคดีตามกฎหมายกับจำเลยเนี่ยกลับฝั่งมาเป็นพยานได้ ถือว่าสุดยอดฝีมือ นะถือว่าสุดยอดฝีมือ นะครับ อันนี้ว่าเขาไม่ได้เขามีฝีมือแต่ก็ต้องบอกกันนะครับว่า ผมกำลังตรวจสอบอยู่ซึ่งวันที่สามเนี่ย กุมภาพันธ์เนี่ยที่ผมไปขึ้นศาลคดีบุกรุกป่าสงวนเนี่ย ก็จะไปตรวจสอบว่า คนที่มีรายชื่อเหมือนครูหวยสามสิบล้านเนี่ยนะ จะเป็นพยานในคดีบุกรุกป่าสงวนหรือไม่ แล้วก็เป็นพยาน นำหรือเป็นพยานหมาย นะครับเพราะว่าเราจะไปตรวจสอบย้อนหลังในคดีไม้ท่อนด้วยว่าเป็นพยานนำหรือเป็นพยานหมายถ้าเป็นพยานนำนะครับมาในนามส่วนตัวเนี่ย ผมต้องถามว่าวันนั้นคุณได้ลาราชการหรือได้แจ้งผู้บังคับบัญชาว่ามาคดีที่ศาลหรือไม่ซึ่งจริงๆแล้วต้องเป็นพยานหมายนะครับ นะครับถ้าเป็นข้าราชการต้องเป็นพยานหมายเพราะวันนั้นเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้มีการลาราชการเนี่ยถือว่าเป็นการหลบหนีราชการนะครับ นะเราก็ต้องมีการ นะครับตรวจสอบแล้วก็ ซัดกันเต็มเหนียวครับนะครับในฐานะที่คุณกลับด้านนะครับจากเจ้าที่รัฐ ที่ต้องกระทำผิดอ่าต้องดำเนินการตามกฎหมายกับคนทำผิดแต่คุณกลับไปเป็นพยานให้กับฝั่งจำเลยเนี่ย เราถือว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ที่น่าคิดสำหรับประเทศไทย นะที่อยู่สังกัดกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมุกดาหารซึ่งวันที่สามเนี่ยนะครับกุมภาพันธ์ผมก็จะไปตรวจสอบนะสำนวนในคดีไม้ท่อนแล้วก็สำนวนคดีบุกรุกป่าสงวนนะครับว่าพยานของจำเลยเนี่ย มีนายคนนี้หรือไม่ที่มีชื่อตรงกับ ครูหวยสามสิบล้านนะครับอันนี้ก็ก็จะดูเหมือนกันว่าเป็นพยานนำหรือพยานหมายถ้าเป็นพยานนำก็ ก็ต้องก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับนะผม ก็พอรู้จัก นะครับ ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่อยู่กรุงเทพนะครับนะก็พอพอมีพรรคพวก ก็จะทำหนังสือร้องเรียนขอให้ตั้งกรรมการสอบ นะครับทางวินัยดูว่า นะครับมาได้ยังไงนะครับนะอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะแจ้งพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับ คดีบุกรุกป่าสงวนเนี่ยนะ ผมก็มั่นใจอยู่แล้วนะครับว่าไม่น่าพลาดนะเพราะไปเองแล้วก็มีการซ้อม กั กองบังคับการปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปซ้อมกับปตสนะครับกองบังคับการปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปตสเรียบร้อยนะครับกับทางเจ้าที่ตำรวจที่ทำคดีนี้แล้วก็ทางเราก็ จะสืบพยานในฐานะที่เป็น พยานที่รู้เห็น นะที่มีคลิปวิดีโอประกอบเป็นหลักฐานว่ามีผู้กระทำผิดกระทำผิดอะไรบ้างตามไฟล์คลิปวิดีโอภาพและเสียงนะครับที่เราได้มา พร้อมทั้งก็จะมีพยานของฝั่ง ทีม เขาเรียกว่าผู้สื่อข่าวหรือยูทูบเบอร์นะครับประกอบอีกหลายท่าน แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญนะของกรมป่าไม้ก็มาขึ้นศาลเป็นพยานในคดีนี้นะครับรวมทั้งมียูทูบเบอร์บางคนที่เป็นเจ้าของไฟล์คลิปภาพเนี่ยและเสียงเนี่ยก็มาเป็นพยานด้วยนะครับก็ <laughs> มั่นใจว่า น็อกแน่นอนนะครับไม่ต้องถึงยกห้านะครับแค่ยกสามก็ลาลงแล้วนะคดีนี้นะครับมั่นใจว่าเอาเอาคุก นะครับผมซื้อตั๋วเครื่องบิน ไปฮ่องกงเรียบร้อยให้กับ ฝั่งนะครับ ฝั่งของผู้กระทำความผิด นะ นะครับผมซื้อตั๋วฮ่องกงไปให้แล้วเรียบร้อยนะครับโดยไม่มีตั๋วกลับนะครับมีแต่ตั๋วไปฮ่องกง นะให้เรียบร้อยให้ให้กับผู้กระทำความผิด ในคดีบุกรุกป่าสงวนนะครับ นะแต่ผมคงไม่ไปส่งนะครับต้องบอกก่อนว่าผมคงไม่ไปส่ง นะก็ทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดแล้วก็ จะดำเนินการนะให้กับ คนที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยโดยการทวงคืนพื้นป่า นะครับโดยเฉพาะ พญานาคเนี่ยต้องทุบทิ้งตามมาตรา ยี่สิบห้า ให้ได้นะครับ แล้วก็ ที่ทั้งหมดมีการบุกรุก นะครับป่าสงวนนะก็จะขอให้ทางเจ้าที่กรมป่าไม้นะครับ เรียกคืนกลับมาให้แผ่นดินนะในการบุกรุกป่าสงวนในการ สร้างพญานาคอะไรทั้งหลายแหล่ที่นะครับกระทำผิดกฎหมายต้องทุบทิ้งตามมาตรา ยี่สิบห้า นะครับอันนี้ก็ขอให้มั่นใจได้ว่า เราเตรียมพร้อมที่จะไปขึ้นเบิกความ พร้อมกับทีมปตสนะครับแล้วก็วันนั้นเนี่ย ก็จะมีผู้บังคับการปตส ก็ได้มีการพูดคุยกันก็ท่านอาจจะเดินทาง ไปไปสังเกตการ ในการสืบพยานที่ศาลจังหวัดมุกดาหารด้วยนะครับก็คือผู้บังคับการมานะกิจสัตบุตรนะครับก็จะไป นะครับ ถือว่าไป ศึกษาดูแลนะครับเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติที่มุกดาหารด้วยนะครับเพื่อเป็นฝันและกำลังใจให้กับทางเจ้าที่กรมป่าไม้แล้วก็เจ้าที่ของปตส ที่จะขึ้นเบิกความเป็นพยานในคดีบุกรุกป่าสงวน นะครับอันนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบนะครับว่า ตามหมายกำหนดการเนี่ยท่าน จะไปวันที่สองนะไปก่อนหนวันหนึ่ง แล้วก็ ก็จะไปชม บรรยากาศของมุกดาหารนะ ก็ดูแล้วกันครับว่าวันที่สอง สาม สี่ แปดเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ แปดเนี่ยนะครับ สืบเสร็จห้าวันก็ตัดสินประมาณเดือนมีนา นะครับประมาณสักกลางเดือนก็รู้ผลละ นะ ก็เรียบร้อยแล้วผมมั่นใจว่าที่เราซื้อตั๋วฮ่องกงให้เนี่ย คงไม่น่าจะพลาดนะครับนะ สำหรับผู้ผู้กระทำผิดรายนี้นะครับซึ่งคดีบุกรุกป่าสงวนเนี่ย รอดยากนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย รอดไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เลยตามสถิติของประเทศไทยส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปฮ่องกงหมดนะ ไปฮ่องกงพร้อมกับโรเล็กฝังเพชร นะครับที่ข้อเท้านะทุกรายนะครับ เวลาที่ที่มีการ นะครับตัดสินคดีบุกรุกป่าสงวน นะครับนะเพราะหลักฐานมันพิสูจน์กันภาพถ่ายทางดาวเทียม นะครับทางอากาศมัน มันมันสามารถย้อนกลับไปได้ทางเทคโนโลยี ดังนั้นเนี่ย คุณจะอ้างว่าคุณใช้สิทธิ์ทำกินอะไรต่างๆมันพิสูจน์กันทางภาพถ่ายดาวเทียมทางอากาศ ดังนั้นยากที่จะรอด นะครับต่อให้ คุณใช้ นะครับทนายสิทธิวัฒน์เส้าหลินนะ ก็ไม่มีทางรอดนะครับผมยืนยันและไม่มีทางรอดเพราะว่า ขนาดกล่องดำยังมีปัญหากับโนบิตะอยู่เลย นะแล้วจะมาสู้ในคดีบุกรุกป่าสงวนได้ไง ขนาดขนาดกล่องดำนี่ก็ยังมีปัญหามากนะที่โนบิตะล่อซะ งอมพระรามเลยนะแล้วจะเอาสมาธิไหนมาทำคดีบุกรุกป่าสงวน นะครับก็เรียนให้ทราบนะอยู่ในศาลเราก็สู้กันด้วยวิทยายุทธประสบการณ์ผมก็ประสบการณ์ ห้าสิบห้าปีและอายุนะก็อยู่ในวงการรบมาในคดีศึกษาคดีมามากมาย ก็ ก็ฝีมือพอตัวในการเบิกความ ในคดีพวกนี้นะแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญของวตสไปด้วยนะครับก็เรียนให้ทราบนะ พี่น้องประชาชนครับ ผม วันนี้ได้ไปที่ปปป ไปร้องขอให้มีการสืบสวนสอบสวน การเบิกเงินเบี้ยเลี้ยง นะครับ ค่าเสี่ยงภัยโควิดของโรงพยาบาลศรีวิไลให้กับบุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอและพยาบาลของโรงพยาบาลศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ เราได้รับข้อมูลความผิดปกติของเรื่องนี้ มีการหักหัวคิวมีการเบิกเงินเนี่ยหลายครั้งของเบี้ยเลี้ยงเสี่ยงภัยโควิดซึ่ง สถิติในการที่มีผู้คนรักษาโรคโควิดในภาคอีสานเนี่ยมีจำนวนน้อยนะครับเมื่อเทียบกับการเบิกเงินจำนวนมากเนี่ย มันไม่สมเหตุสมผล ดังนั้นการเบิกเงิน นะครับเบี้ยเสี่ยงภัยโควิดซึ่งเป็นเงินกู้ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วก็ มีพรรคภูมิใจไทย ของเสี่ยหนูกำกับดูแลด้านสาธารณสุข เราพบว่ามี เจ้าที่รัฐ นะครับกับนักการเมืองมีความสัมพันธ์กันเป็นพิเศษ นะครับจึงมีการ เบิกเงินเบี้ยเสี่ยงภัยโควิดซึ่งถือว่าเป็นเงินที่ได้มาโดยโดยแจกจ่ายให้ฟรีๆให้กับ กระทรวงแต่ละกระทรวงเป็นเงินงบประมาณที่กู้มาจากนะครับโดยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากู้เงินมาจาก นะกู้เงินมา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 ให้ ดังนั้นเนี่ย เราได้พบว่ามีการทอนเงินกัน นะครับมีการทอนเงินก็คือว่าหลังจากที่ทาง คณะกรรมการของโรงพยาบาลศรีวิไลเนี่ยก็คือผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีวิไลเนี่ย ได้มีการส่งรายชื่อของ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านของโควิด นะครับ ไปเบิกจ่ายให้ ส่งเรื่องไปเบิกที่สสจก็คือสาธารณสุขจังหวัด บึงกาฬ หลังจากมีการเบิกแล้วเนี่ยนะครับทางสสจเนี่ยก็ส่งเรื่องไปยังสปสช ที่กรุงเทพมหานคร